หึ หึ โอ
อ้าวครับอุ้ยกับปูครับพี่น้อง
้ย พี่น้อง ป๊าด
สามสิบอยู่บ่จัก ก็กลางตัวหนึ่ง
แม่น
เบิ่งครับกุ้งกล้าม
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ
พี่น้อง ใส่ปิ่งงามๆครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พ้อกันกะแดดออกแล้วเนาะจ้ะ
แม่นครับผม พ้อกันตอนเจ็ดโมง
<laughs> พ้อกัน จ้า เกือบแปดโมงแล้วจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
พ้อกันในเช้าวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะพาลงน้ำห้วยคือเก่าจ้ะ
แม่นครับผมพาพี่พาน้องมายามมุงครับผมใส่มุงไว้ตอนค่ำๆเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นจ้า
ก็มายามสวยแน่มื้อนี้ครับ
จ้ะ บ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
แม่นครับผม ก็อยู่ในพิกัดเฮาก็อยู่ในเขตลำห้วยภายในเขตบ้านคำกุลาดตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
แม่นจ้า จ้ะ ตามลุ้นตามชมเลยจ้าว่าสิได้สิหมานบ่ ไปจ้ะ
ครับผมไปลุ้นกันเบิ่งครับผมว่าสิโชคสิมานหยังแหน่สิมานแหน่บ่ไปกันครับผม มาลุ้นกันครับผม หลังแหลกของเฮา
หลังแรกจ้ะ
หลังแหลกแหกมานครับผม
บ่เห็นโตเนาะพ่อกองเนาะ แต่ว่ามีปูแล้วตัวหนึ่ง หึ หึ โอ
อ้าวครับผมป้ลาปลาขาวบ่
ปูปลากุ้งจ้ะ แม่นอุ้ยใส่ปีกเนาะพ่อกองเนาะ
อู้กุ้งก็ตัวใหญ่จ้ะ แม่น
เดี๋ยวแม่กองเอาอันเหยื่อเพิ่นออกก่อนจ้ะ นี่เหยื่อเราก็เบิดเนาะพ่อกอง
ปลาขาวก็ปูปลาซิวขาวตัวใหญ่ๆไหม
หลายตัวแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
แม่น ใส่ไว้ทั้งเบิดก็สิบ สิบสามหลังครับพี่น้อง ใส่มุ้งสิบสามหลังแล้วก็มี มีตุ่มกุ้งเนาะแม่กองเนาะสองหลัง
จ้า ตุ่มสองหลังคือเก่าจ้ะพี่น้อง
หลังแรกแหกมันของเฮาครับผม ใส่น้ำลำห้วยไกลๆเด้อครับ
ไกลบ้านจ้ะพี่น้องหากินใกล้ๆจ้ะ
แม่นครับผม
ก็พอได้กินอยู่เนาะเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เฮามานกุ้งฝอยเนาะ
แม่น
มื้อมื้อนี้ได้ลองลงลำห้วยเบิ่งครับอุ้ยกุ้งกล้ามครับผม
ปู
อุ้ยปลาขาวใสงามๆอุ้ยปลาซิวเขาได้ไหมกองนะ
ป๊าดหลังแรก แม่นจ้ะ ปลาซิวเข้าตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่า
สองเลยเนาะ
สองบ่ แต่ว่าตัวใหญ่
มุ้งยิบบ่กันแล้วครับพี่น้อง <laughs> สอมไปนำ
แม่นจ้ะ
ก็ได้มา
ก็เลยได้ใส่บ่หลายหลังเนาะ
มาคำๆอุ้ยปลาซิวเขาพี่น้อง ตัวงามเฮีย
กับปลาขาวค่ะ
ใส่ปิ่งครับผม
<laughs>
อ่าลุ้นกันต่อไปครับผม ลุ้นกันหลังนี้ครับผม หลังนี้ใส่จมครับ มีไหม
บ่ทันเห็นอยู่เขาก็
เอ้าเป็นกุ้งกุ้งฝอยก็มีเลย
แม่นจ้ะแต่ว่า
ส่วนมากเป็นกุ้งฝอยนะ
แหนมสิบ่เห็นปานใดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
เหยื่อหยังจ้ะลังนี่เพิ่นก็ ถือบ่หลายเนาะ
แม่น อ่าทิ้งมันไปครับ เอาใบใหม่ขึ้นน้ำน้ำมันก็
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเนาะ เอาใส่แล้วก่อน
นี่ลำห้วยก็มีกุ้งฝอยคือกันเด้อครับเมื่อวานนี้เขาใส่ น้ำหล่องเนาะน้ำหล่องเครื่องห้วย
แล้วเพิ่นคือบ่ลงเขาก็
นี่ หลายตัวอยู่ตัวล่ะตื่มกันหลายเติบอยู่ตัว
แม่นจ้ะ บ่ได้ก้อยบ่เนี่ย
ได้
<laughs> ใส่ล่ะ เทเลยก็บ่ทันออกอยู่ โอ้ ออกแล้ว ออกไปแล้ว
ตื่มกันไปครับผม มามาเบิ่งตุ่มกันไปก่อนมานี่ ใส่ไก่กันกับหมูครับ
เป็นจั่งใด
เอ้ามีอยู่บ่คือยังดิ่นอยู่
อุ้ย ปูแล้วก็อู้กุ้งก้ามพ่อก็
ปู กุ้งกามบ่
แม่น
มาเบิ่งไกลๆครับ
แดดเริ่มส่องแล้วเนาะหม้องนี้เนาะ
มองนี้เพิ่นโล่งเด้อ
จ้ะ เสียงปลาดินในกระติก จ้ะพี่น้อง มีกุ้งนำเนาะ
ตื่มกันไปเนาะ
จ้ะ
เที่ยวเลย
อุ้ยหลุด
เนี่ย
<laughs> มันจ้ะโหน
โอ้ยกุ้งกามครับผม
เทเลยเนาะ
เทเลย บ่หลายโตแต่ว่าใส่งามครับผม
เทมันก็ บัว
ก็จะได้ลังนี่
กุ้งเพิ่นคือยังแหลมอยู่
<laughs> เพิ่นออกบ่จักคือเพิ่นสวยเพิ่นแนมเห็นทางออกบ่จัก
โดนเนาะ
เพื่อสิแล้วธุระครับผมเพื่อสิ นี่เพื่อสิได้มาอุ้ยลังอุ้ย
โอ
อุ้ยกุ้งแหม้
ปลาดกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นปลาหยังเนี่ย
แต่ แต่ปลาโกกังเนาะ
ปลาคอ คอกั้ง เอ้าปลาอีหยังคืออั่นเพิ่นดุดลงมาทางนอกมันเพิ่นถือกระปูหนีบบ่
ที่สอง
นี่นะ
นี่บ่อืม อยู่โดนที่ละพ่อกอง
สวยเติบครับพี่น้อง
โอ้หลังนี้ถืออยู่เด้อพ่อกองพุ่น
อุ้ยกุ้ง
นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย
หนึ่งตัวกุ้งครับผม
มีตัวใหญ่เนาะ
ตัวงามนะ เป็นกุ้งกามครับผมมื้อนี้ มัดแน่นสุด
มัดแน่นดีขนาดยานเพิ่นออก
ก็กลางตัวหนึ่ง
แม่น
เบิ่งครับกุ้งก้าม
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
มีแต่นักกล้ามครับมื้อนี้
<laughs> เมื่อวานเป็นกุ้งฝอยเนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น อ่ะมาเบิ่งหลังนี้ครับผมใกล้ๆกัน
เป็นจั่งใด
คือมิดแท้
มิด ปูก็บ่เห็นเลยเนาะ
จักละ
ฮะ ฮะว่าเพิ่นมิดๆเด้อพ่อกองพู้น
นั่นเด้อ้าวปลาขาวครับผม
ว่าเพิ่นมิดเนาะ
กุ้งก้ามก็มี
แม่นจ้ะ
อุ้ย แต่เป็นปิ้งเหมือนตัวอะไรนั่น หลังนี้มีกุ้งบ่ก็
บ่หลายพ่อกอง
เป็นปลาเนาะ
จ้ะ
โอ้เหยื่อเป็นหยังเนาะ
แม่น
เป็นปลาขาวครับพี่น้อง ใส่ปิ้งงามๆครับ
ปลาขาวล้วนในตัวนี้กับปลากระเดิดเนาะ
แม่นกุ้งเป็นกุ้งฝอยครับ กุ้งก้ามก็มีเนาะ
จ้ะ
ตื่นไปหางบัวลายครับ หามาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ มีหยังบ่มีก็ เอามีกุ้งมีตัวละ
<laughs> ดึงขึ้นเลยบ่ได้เอาหยังออก เอาหน้าออกเลยจ้ะ
อ่ะตื่นกันไปครับผม กุ้งฝอยเนาะ
จ้ะ
เป็นจะได้หลังนี้
ก็จะดีหน่อยค่ะ
นิ่งคือเก่ามันเป็นน้ำว่างยาวครับเป็น
แม่นจ้ะ โอ้ปู
ปูปลา
จ้ะ โอ้มีกุ้งเลยจ้ะ
นี่กุ้ง โอ้กุ้งก้ามก็มีครับ
เอา
หลังนี้มีแน่เด้
จ้ะ
แง่ไม่ค่อยเห็นนะ อ่าถือกันไปครับผม ย่างมันจะผีไหมก็
อืม จั่งใดล่ะ
นิ่งอีกคือเก่าวะ
เห็นกุ้งตัวหนึ่งเขาบอก กุ้งก้ามจ้ะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด อู
อ้าวอุ้ย
้
กุ้งก้ามครับผม
หลายตัวอยู่เนาะ
ไปเอาไปฟังพุ่น
แม่นจ้ะ
หลังนี้เป็นกุ้งก้ามไหม
แม่นจ้ะ
กับกุ้งไฟก็มีกัน แต่ว่าส่วนมากเป็นกุ้งก้าม
ตัวใหญ่จะได้ปะเกาะ
บ่
<laughs> ผัว
โอ้นักกามครับผม
โอ้น
ฝอยกับฝอยตัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
กุ้งขาวเฮานี่นะครับผม กุ้งขาวกุ้งฝอยแต่นี่เป็นกุ้งกามกุ้งลำห้วยครับ
แม่น
ทางบ้านพี่น้องจักสิเอิ้นกุ้งอิหยังก็บ่ บ่ฮู้คือกันเนาะ
จ้ะ
คอมเมนต์มาเด้อครับผม มาลุ้นกันหลังนี้ครับผมเป็นจังได๋
อุ้ยปูอยู่เถิง
ปูบ่
เดี๋ยวข้างนอกก็มีข้างในก็มี มีแต่ปูพอเกาะหลังนี้
<laughs> อ่าตื่นกันไปครับ ลุ้นกันหลังนี้ มีอะไรไหม
ไม่ได้ยินเลยพอเกาะ
<laughs>
ไม่ใจดี
เหยื่อก็ยังคือเก่า
กุ้งเป็นกุ้งฝอยเนาะ
อ๋อเป็นกุ้งฝอยเนาะ
ก็บ่หลายตัวเนาะ
ตื่มกันครับ หลังนี้เป็นตุ่มตุ่มกุ้งเนาะ
เป็นจังได
มีปะ
โอ้ยหูออกพอเกาะ
<laughs> โอ้ปู
ปูกับกุ้งกุ้งกามตัวหนึ่งพอเกาะ
<laughs>
ปูหนึ่งตัว
คือบ่ถือ มุงหลังนี้ ใส่บ่จมปานใดครับผม
ใส่กันเนาะ บ่เห็นตัวเลยเด้อพอเกาะ
ใส่ตื้นๆมีปะ
โอ้ กับปู
<laughs> อันนี้
เด้อู้กุ้งตัวใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง เอาจุกบ่ถึง
กุ้งกาม
จ้ะ
กับปูเนาะ
จ้ะอู้เหยื่อเบิดเลยเด้อพ่อเกาะ
ว่า
นะ
อ้าวรวมมึง นี่รวมกันแล้วก็ยังมีอยู่
เติบอยู่เนาะ แต่ว่า ปูหลายกว่ากุ้งบ่จักหลังนี่เนาะ
ใกล้ๆบ้านนะครับ <laughs> พี่น้องเพิ่นมาหยอดน้ำกรดบ่
แม่นจ้ะ
<laughs> ไปให้ยาม หลังนี้ใส่ในถ้วยใหม่ครับ
แม่นจ้ะ
หม่องไม้เพิ่น น้ำพัดมารวมกับหม่องปลายไม้เพิ่นหักลงเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
หักสิมีโตบ่ <laughs> มีหยัง
โอ
บู๊ยกับปูครับพี่น้อง
้ยพี่น้อง ป๊าด
สามสิบอยู่บ่จัก
สามสิบกว่าพุ่นแล้วพ่อก็
<laughs> ปูล้วนๆครับผมหลังนี้เหยื่อเบิดเลยเนาะ
กุ้งก็มีกุ้งกล้ามแต่ว่า
กุ้งมีบ่
แม่นจ้ะ
หักบ่สู้ปูดอก
บ่สู้ปูจ้ะโอ้ย
<laughs>
หลายอีหลีจ้ะ
ขาดได้ไหมก้องเนี่ยมันก็ยังขาด
โอ้อีหลี
โอ้คันบ่ขาดคักกว่านั้นนี่
ต้องพอกุ้งมันออกเนาะ
แม่น ปลาเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าแล้วเพราะว่าปูเข้าแล้วปลาก็บ่เข้าครับ
แม่นจ้ะ กุ้งเพิ่นออกเลยเด้อพ่อก็
โอ้ขาดปองบ่ใหญ่ <laughs>
อืม
พ่อกุ้งเพิ่นออกเนาะ
จ้ะ
เป็นปูหินครับผม
เพิ่นออกทางลัดแล้วเด้อตัวหนึ่ง
นะ ปูขาดบักใหญ่
<laughs> ใหญ่แฮะ
เมื่อวานนี่ก็ขาดหลายพี่น้องจังว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อบ่ค่อยมีปานใด
แม่นจ้ะ โอ้ โห
โอ้ยปูพอดีใส่พอดีกับตำหุ่งครับพี่น้อง
เอาไปขัวนะพ่อกองนะ
อืม
อุ้ยกุ้งตัวนี้
อุ้ย
<laughs> อุ้ยถือกลายดีเนาะหลังนี้เนาะ
พอดีกับตำหุ่งเลย
ตอนเที่ยงเนาะ
แม่น
ว้าเขาทาขนาดเด้อพี่น้อง
เป็นปูหินนะ
จ้ะ
มันดีเด้อพี่น้อง
ปูยามนี่มันจ้ะ
ยังเหลือมุงอยู่สองหลังครับผม มองนี่ใส่ในน้ำไหลเลย
ใส่น้ำไหลจ้ะพี่
เหลือสองหลังไปจะได้ พอได้ ก้อย พอได้ก้อยได้ขัวส่งอาหารเช้าเฮาบ่ มีบ่
ป๊าด
มีทั้งกุ้งทั้งปลาเอ้ยทั้งกุ้งทั้งปูเนาะ
ทั้งกุ้งทั้งปูอีกแล้วจ้ะ
ตัวใหญ่เนาะหลัง
กุ้งหลังนี้ มีแต่ใส่ใหญ่เนาะ แต่ว่าปูกับบ่แม่น
เป็นสิบคือกัน
<laughs> เกือบยี่สิบพุ่นบ่ นกก็ฮ้องเนาะ
นกกาว่าวครับผม บรรยากาศช่วงเช้า ริมห้วยริมห้อง
ใบตองกับเขาร้ายเนาะเพราะว่าเป็น เป็นน้ำไหล
เป็นน้ำไหลเด้ ลองเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่า หลายๆคนเพิ่นก็ว่าหม้องน้ำไหลนี่ถ้าเห็นกุ้งเห็นอันนี้เพิ่นสิบ่ค่อยเข้าก็เลยลองใส่เบิ่ง ใบไม้
ใบไม้ไหลขนาดเนาะ
นี่ อ่ะไปลุ้นกันหลังสุดท้ายครับผม ครับพี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายครับผม เอามาลุ้นกันเบิ่งครับผมหลังสุดท้ายหลังที่สิบ สิบสามครับผม วันนี้เขาใส่สิบสามหลัง
ใส่สิบสามเนาะพ่อกอง
นี่พอยิบบ่ทันแล้วครับ
ลงบ่ได้เนาะพ่อกอง
ลุ้นกันเบิ่งมีตัวบ่
ฮะ ฮะ อิหยัง
อุ้ยกุ้งครับผมปลาคอกั้ง
กุ้งบ่เพิ่นดีดโอ้ปลาคอกั้งปลาคอกั้ง
ปลาคอกั้ง อ้าวได้แน่อยู่ครับหลังนี้
เอาเอา
พอได้ตื่มกันไป
เป็นกุ้งฝอยเด้อพ่อกอง
เป็นกุ้งฝอยบ่
แต่ก็มีแน่ เพิ่นหักแนมบ่เห็นปานใด
นี่ ตื่มกันหลายเติบอยู่ดอก ก็บ่ค่อยถือปานใดครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็แล้วคาบอยู่ได้หลายเติบอยู่เด้
แม่นจ้ะ โอ้
ใส่แค่สิบกว่าหลังเนาะ
เป็นถ้วยพู้นแหล้วถ้วยใหญ่จัก คันแม่นเอาใส่เนาะ
โอ้กุ้งงามๆเนาะ ครับ วันนี้เราก็ยามมุ้งครบเบิดทุกหลังแล้วครับผม พาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อครับบ้านนี้ ไปสรุปผลงานครับผม ก่อนกลับบ้านเราไปสรุปผลงานนำแม่ก้องครับผม ไปกันครับ
อ่ะมาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า มื้อนี้ดักปลาดักกุ้งคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งความหมานจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะความหมานเฮา
กุ้งเราเป็นกุ้งก้ามนะครับ
แม่นจ้ะ
ได้เป็นถ้วยบักใหญ่พุ่นแหล้วเนี่ย
คัด แม่นจ้ะถ้วยใหญ่ๆเต็มจ้ะพี่น้อง อัน หลายแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นปลาเราก็ใส่ปิ้งเนาะเป็นปลาขาวกับปลาซิวขาวก็มีครับผม
แม่นจ้ะพวกปลาแต่ว่าส่วนหลายเน้นๆก็คือกุ้งจ้ะพี่น้อง
โอ้งามๆเลยครับผม แม่นฮะ
โพูน
กุ้งก็เป็นกุ้งก้ามครับผมมื้อนี้
ป๊าดตัวกุ้งเนาะตาสะออนจ้ะพี่น้อง
มีแต่นักกล้ามครับผม
มุงบ่กี่หลังจ้ะพี่น้องมุงสิบสามหลังพี่
แม่น หลังจากส่วนมากเราเมื่อวานเราได้เป็นเป็นกุ้งขาวกุ้งฝอยเนาะ
ปู จ้าปูจ้ะพี่น้องปูหินล้วนๆจ้ะพี่น้อง
ปูก็ได้เป็นโลครับผม
แม่นจ้ะ
เอ้าคือยังมีกุ้งตัวหนึ่งอยู่ในปู
โอ้ เพิ่นไปนำกันเนาะ จ้าความหมานของเฮาก็ พอแล้วขาบอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
ได้กินสองขาบสามขาบจ้ะพี่น้อง กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ความหมานก็หมานถือว่าหมานจ้าหากินไกลบ้านไกลเรือนเนาะ
แม่นครับ
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปช่องแม่ก้องพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่ก้องกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ พ่อกองกับแม่ก้องก็ขอขอบคุณหลายเด้อครับสำสำหรับ กำลังใจที่คอมเมนต์ส่งกันเข้ามาเนาะครับผมเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมขอบคุณแม่ เอฟ ซี เด้อครับผม ก็ฝากไว้อีกครับผมสำหรับคลิป มื้อนี้เนาะคลิปประจำวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม พอไว้จำนี้ซะก่อนครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ